สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับ เจ้าคุณปู่นะครับ พี ซี ยี่สิบ รุ่นสองนะครับโคมัตสุนะครับคีบไม้ยางพารา นะครับ นะครับยังพอใช้ได้อยู่นะครับรถที่ค่อนข้างจะ อายุ สูงมากนะครับ แต่ลูกค้าก็ยังพยายามใช้อยู่นะครับ เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนนะครับก็คือไม่สามารถนะครับ คีบไม้นะครับ ได้แบบทันใจนะครับและ เป็นสาเหตุให้ นะครับนำไม้ออกจาก แปลงล่าช้า นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะสวนยางพารานะครับที่ลูกค้ามารับเหมานะครับ เป็นธุรกิจที่ทางภาคใต้นะครับตอนนี้กำลัง นิยมกันนะครับ ครับ ก็สามารถคีบได้ปกตินะครับแต่ค่อนข้างจะช้านะครับ เนื่องจาก อายุของรถนะครับและระบบ ควบคุม คันควบคุมต่างๆนะครับก็ ค่อนข้างจะสึกหรอนะครับ ให้ลูกค้าทดลองให้ดูนะครับเพราะเราขับเองนะครับค่อนข้างจะไม่เข้ามือ นะครับการสวิงนะครับเอวนะครับค่อนข้างจะได้อยู่ นะครับ นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับก็มีควันออกเล็กน้อยนะครับ ตัวเดินนะครับก็ยังสมบูรณ์